ก็ต้องยอมรับกันตามตรงว่าระบบเรดาร์ในปัจจุบันนี้ทุกตัวก็ไม่ใช่ว่าจะมีความสามารถและตรวจจับอากาศยานเรืออาวุธได้ดีเสมอไป ข้อจำกัดของความเร็ว ระดับการบินที่ต่ำหรือเทคโนโลยีการลักลอบ ก็ถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ระบบเอาไม่อยู่ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอาวุธในโลกที่มันยากจะมีระบบใดตรวจจับมันได้ หรือที่เราเรียกเป็นไทยกันว่าขีปนาวุธล่องเรือ ซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกคนพบกับ 5 ขีปนาวุธครูซที่หลบระบบเรดาร์ได้ดีที่สุดในปี 2022
Time before I'm over the climb and moving under my prime. Just quit my 9 to 5, I'm rocking and they watching, 'cause it's shocking. Dropping all these top 10 songs, no stopping. It's time to live my life.
อันดับที่ 5 Storm Shadow จากสุดยอดแนวหน้าเจ้าพ่อแห่งเทคโนโลยีในยุโรป อย่างฝรั่งเศสร่วมมือกับสหราชอาณาจักร โดยมันก็เป็นขีปนาวุธแบบระเบิดแรงสูงที่มีอานุภาพในการเจาะเกราะที่รุนแรงมาก มันสามารถเจาะเข้าบังเกอร์ใต้ดินหรือทำให้พื้นดินเป็นหลุมยุบขนาดใหญ่ได้เลย มันมาพร้อมกับระบบ AI ในการตรวจจับความเคลื่อนไหวกำหนดเป้าหมายด้วย GPS และการตรวจจับความร้อน ใช้ระบบการยิงและ AI ทำงานด้วยตนเอง โดยไม่ต้องได้รับคำสั่งจากภายนอกอีก มันเลยทำให้ขีปนาวุธไม่สามารถควบคุมหรือสั่งทำลายตัวเองได้ หรือไม่สามารถเปลี่ยนแปลงข้อมูลการโจมตีใดๆได้ อันมีพิสัยในการโจมตีไกลสูงสุด 560 กิโลเมตร ระยะนี้เนี่ยเป็นของสหราชอาณาจักรนะ ส่วนฝรั่งเศสจะลดลงมาหน่อยนะครับผม แล้วด้วยความที่มันเป็นขีปนาวุธล่องเรือ มันก็จะทำระดับความสูงเหนือพื้นดินได้เพียงแค่ 40 เมตร ก็ถือว่ายังสูงอยู่นะ ระดับเพียงเท่านี้ มันเข้าถึงความเร็วสูงสุดได้ที่ 0.95 มัคหรือ 1,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งนี่ยังไม่ถึงความเร็วเหนือเสียง โดยมันเคยถูกใช้ในสงครามหลายครั้งมากๆนะครับผม ขีปนาวุธตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นการบุกอิรัก หรือสงครามกลางเมืองลิเบีย ซึ่งปัจจุบันมันก็ถูกนำไปใช้ทั้งในเครื่องบินรบทอร์นาโด ราฟาลของฝรั่งเศส ยูโรไฟเตอร์ไต้ฝุ่น หรือจะเป็นเรือดำน้ำอย่างบาราคูด้า สกอร์เปน อันประจำการอยู่ 9 ประเทศในขณะนี้
I've been in and out the studio like a student though, working on a movement, yeah, I'll do it 'cause I'm in the zone, and you know that I'm ready for the shows. How it goes, I don't know, but I'm waiting till I'm chose. Front row, here I go. All these
อันดับที่ 4 Tomahawk Black 4 และนี่ถือว่าเป็นขีปนาวุธที่ที่สุดและท็อปที่สุดของสหรัฐในการจัดอันดับใน EP นี้ของเรา มันขึ้นชื่อว่าเป็นขีปนาวุธที่มีความแม่นยำและระบบการเอาตัวรอด จากระบบป้องกันภัยที่มีระดับ High Profile อันถูกใช้งานหลักๆโดยกองทัพเรือสหรัฐและหน่วยนาวิกโยธิน ขีปนาวุธสามารถใส่หัวรบได้ทั้งระเบิดนิวเคลียร์และระเบิดแรงสูง มีระบบการนำทางด้วย GPS ระบบตรวจจับการเคลื่อนไหวและเรดาร์ในตัวที่ลิงก์กับฐานข้อมูลจากดาวเทียมโดยตรง ซึ่งมีระยะการโจมตีไกลกว่า 1,600 กิโลเมตร โดยในรุ่นใหม่ๆที่สูงกว่านี้ มันก็ทะลุไปถึง 1,700 กิโลเมตรแล้วนะครับผม อันบินอยู่ในระดับความสูงที่ต่ำที่สุดเพียงแค่ 30 เมตรเหนือพื้นดิน ด้วยความเร็ว 0.74 มัคหรือ 910 กิโลเมตร ที่เปิดตัวได้ทั้งกับแพลตฟอร์ม ท่อยิงขีปนาวุธแนวตั้งและท่อยิงตอร์ปิโดของเรือดำน้ำ โดยหลักๆประเทศผู้ใช้ในเวลาปัจจุบันนี้ก็มีเพียงแค่ 2 ประเทศนะ คือทางฝั่งของสหรัฐและก็อังกฤษที่สามารถสร้างขึ้นมาใช้งานได้เองโดยตรง ด้วยการถ่ายโอนเทคโนโลยี
Passion and that's when it happens. Factions take actions, drafting their captains. It's happening. I'm raising my status, facing the
อันดับที่ 4 โอนิก 800 จากตัวท็อปของกองทัพรัสเซีย และนี่ถือเป็นขีปนาวุธล่องเรือตัวแรกของเรานะ ที่ทำความเร็วทะลุเหนือเสียงได้ถึง 2.6 มัคหรือตีเป็น 3,180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เกินความเร็วเหนือเสียงมาเยอะมาก มันใช้ระบบการตรวจจับเป้าหมายด้วย AI คำนวณการเคลื่อนไหว และระบบเรดาร์คลื่นสัญญาณและฟรานซิสแกน ที่จะทำให้มีความรวดเร็วอย่างมากในการตรวจจับเป้าหมาย อันมีวิสัยในการโจมตีไกลสูงสุด 800 กิโลเมตร บินได้บนระดับเพดานการบินที่ต่ำโคตรๆถึงเพียงแค่ 10 เมตรเท่านั้นเหนือพื้นดิน รัสเซียอ้างว่าขีปนาวุธตัวนี้มีความแม่นยำ ระยะการพลาดเป้าไม่เกิน 1.5 เมตร อันทำลายเป้าหมายด้วยระเบิดแรงสูงหรือจะเป็นระเบิดแบบเจาะเกราะ หรือแบบเทอร์โมนิวเคลียร์ ก็สามารถนำมาติดตั้งกับมันได้ โดยที่มันเป็นขีปนาวุธที่สามารถนำมาใช้งานได้ทั้งบนระบบป้องกันภัยภาคพื้นดิน หรือเรือรบสมัยใหม่ของรัสเซีย อย่างคาราคุต ฮัมเมดยานี แอดมิรัลคุชอฟ ในเครื่องบินรบ เรือดำน้ำระดับแนวหน้าอย่างเยเซน ที่ปัจจุบันมีประเทศผู้ใช้งานอยู่ 5 ประเทศ และแน่นอนในปี 2022 การทำสงครามกับยูเครน มันก็ถูกใช้โจมตีเมืองโอเดสซาและดอนบัสอย่างหนักหน่วง ขีปนาวุธตัวนี้เข้าไปถล่มทั้งเขตการบินและท่าเรือของยูเครนบ่อยมาก ด้วยการโจมตีของเครื่องบินรบ อันดับที่ 2 M35 คาลีบจากสุดฮิตของรัสเซีย ตัวก่อนหน้าว่าถูกใช้งานเยอะแล้วนี่ยิ่งเป็นขีปนาวุธที่ใช้ในสงครามยูเครนที่ใช้เยอะมากๆ อันถูกปล่อยมาจากกองเรือทะเลดำของรัสเซีย ใช้ยิงเข้าไปถล่มบ่อยเหลือเกิน และอัตราความแม่นยำถือว่าไม่ได้ด้อยเลยนะครับผมโดยมันมีศักยภาพทำความเร็วสูงสุดกว่า 3,700 กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตในช่วงการโจมตีไกลสูงสุดกว่า 2,500 กิโลเมตร ซึ่งถือว่าระยะนี้เนี่ยเยอะที่สุดในทั้ง 5 อันดับของขีปนาวุธเราเลย มันทำความสูงได้ต่ำสุดเพียงแค่ 50 เมตร ก็ถือไม่ได้ต่ำอะไรมากนะ ถือว่ามากที่สุดในการจัดอันดับในครั้งนี้ของเราเลย หากยิงขีปนาวุธบนพื้นดิน แต่หากในพื้นน้ำมันจะทำความสูงได้ต่ำที่สุดเพียงแค่ 20 เมตรเหนือพื้นน้ำ มันมีค่าของความพลาดเป้าไม่ค่อยดีนักนะ เกินกว่า 50 เมตร ซึ่งมันตรวจจับเป้าหมายด้วยระบบการตรวจจับการเคลื่อนไหวและเรดาร์ค้นหา ซึ่งจะทำลายเป้าหมายด้วยหัวรบแบบระเบิดแรงสูงหรือจะติดตั้งแบบเทอร์โมนิวเคลียร์ก็ได้ โดยปัจจุบันมันเปิดตัวใช้งานได้ทั้งกับเรือรบ เรือดำน้ำชั้นกิโล อาคูล่าออสการ์2เยเซนหรือจะเป็นเครื่องบินรบและระบบป้องกันภัยอากาศในแบบต่างๆที่ปัจจุบันมันถูกส่งออกไปให้กับประเทศผู้ใช้งานทั่วโลกถึง 6 ประเทศและราคาถือว่าสูงมากๆอีกด้วยนะขีปนาวุธตัวนี้
Best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me.
But it's too late now.
และอันดับที่ 1 ขีปนาวุธบรามอส ซึ่งมันก็เป็นขีปนาวุธที่เร็วที่สุดของเราในเวลานี้เลย กับตัวเลข 3.5 มัคหรือ 4,300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่พัฒนาขึ้นด้วยการร่วมลงทุนระหว่างอินเดียและรัสเซีย แต่หลักๆแล้วนะครับผมอินเดียเป็นผู้ใช้งานหลักๆ และผลิตขายเองนะ แม้อดีตรัสเซียจะมีโครงการว่าจะนำขีปนาวุธตัวนี้ไปใช้เหมือนกัน แต่เวลาก็ผ่านมาหลายปีแล้ว ก็ได้มีการยกเลิกไปในที่สุด ซึ่งมันเป็นขีปนาวุธหัวรบแบบเจาะเกราะที่จะใช้ระเบิดแรงสูงหรือแบบหัวรบนิวเคลียร์ตามแบบฉบับของการออกแบบจากรัสเซียเชื่อกันว่าขีปนาวุธมีน้ำหนักเบากว่าโทมาฮอคแต่รับน้ำหนักได้มากกว่า 2 เท่า และเป็นขีปนาวุธที่เร็วกว่าทางฝั่งของสหรัฐถึง 4 เท่า แถมยังเอาชนะพลังงานจลน์ได้ดีกว่า 32 เท่าทำให้นี่อาจเป็นขีปนาวุธที่โคตรจะรุนแรงที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ และมีความเร็วที่มากเกินกว่า 2.8 มัคทำให้ระบบป้องกันภัยขีปนาวุธที่มีอยู่ในกองทัพส่วนมากไม่สามารถสกัดกั้นอาวุธตัวนี้ได้ และถึงแม้จะสกัดกั้นได้ ก็ไม่อาจจะทำลายได้โดย 100% บริษัทผู้ผลิตอ้างว่ามันสามารถทำระดับการบินได้เพียงแค่ 5 เมตรนะครับผมถือว่าโคตรจะต่ำนะดูดีที่สุดในทั้ง 5 อันดับนี้เลย อันมีระยะในการโจมตีเป้าหมายไกลกว่า 700 กิโลเมตรขึ้นอยู่กับรุ่น และมีความแม่นยำค่าของการพลาดเป้าไม่เกิน 1 เมตร อันมาพร้อมกับระบบนำทางด้วยการตรวจจับการเคลื่อนไหว ระบบ GPS และการโหลดข้อมูลจากดาวเทียม ซึ่งปัจจุบันแม้จะมีการออกมาว่าสามารถใช้งานได้ทั้งจากบนเรือรบ หรือเรือดำน้ำ เครื่องบินรบ หรือแม้กระทั่งฐานยิงบนภาคพื้นดิน แต่ที่เราเห็นหลักๆ มีเพียงแค่เครื่องบินรบซู 30 เท่านั้นนะ ที่ได้เห็นว่าใช้งานอยู่จริงๆ ซึ่งปัจจุบันมันก็มีประเทศผู้ใช้งานอยู่เพียงแค่อินเดีย และฟิลิปปินส์ที่ตกลงซื้อไป และนี่คือขีปนาวุธทั้ง 5 อันดับของเราในวันนี้ ซึ่งก็ไม่เกินคาดนะครับผมขีปนาวุธระดับท็อปของเราก็มาจากทางฝั่งของรัสเซียในเรื่องของศักยภาพพื้นๆเนี่ย เพราะพวกเขาอยู่กับขีปนาวุธมานานมาก และอันดับหนึ่งของเราก็เป็นทางฝั่งของอินเดีย ที่ไปดึงเทคโนโลยีมาจากทางฝั่งของรัสเซีย จนกว่าจะเจออันดับสูงๆของอินเดียเนี่ยเจอยากมากเหมือนกัน ซึ่งอันดับที่ 1 ตัวท็อปสุดของเราฟังดูอาจจะขัดแย้งนะทั้งที่ศักยภาพก็ดูดีและรัสเซียก็ร่วมลงทุนออกแรงไปเยอะเกือบ 50-50% แต่ทำไมถึงไม่ใช้ ผมก็ไปหาเจอเหตุผลมานะรัสเซียเขาบอกว่าขีปนาวุธตัวนี้เนี่ยระบบมันไม่ได้เข้ากับเทคโนโลยีของฝั่งรัสเซีย ในบรรดาเรือรบหรือเรือดำน้ำเลยดังนั้น เลยมีการยกเลิกการนำเข้ามาใช้ออกไป ใครชอบการจัดอันดับแบบนี้ลืมกดไลค์ Subscribe ช่อง Blue Phoenix ด้วยนะครับผม ส่วนตัวผมเนี่ยขอตัวลาไปก่อนแล้วนะ สวัสดีครับ
We were reckless, time was precious. We love to waste time, whiskey and wine, drinking all.